ก็จบลงอย่างสมบูรณ์แบบค่ะ กับละครเวทีฟ้าจรดทราย The Musical ขอปรบมือให้และชื่นชมกับนักแสดงทุกๆท่านค่ะ แล้วก็พระเอกคนเก่งของเรา เอ๊ะ ไม่ใช่ซี่ ของพี่ย่าของเรานั่นเอง เก่งจริงๆเลยค่ะแบรี่ เดี๋ยวเราไปดูโมเมนต์ของพี่ย่ากับความภาคภูมิใจในที่รักของเขา
แต่ละเรื่องนะครับแต่ละรอบนะครับก็จะมีองค์ประกอบที่ที่สำคัญมากๆนะครับท่านเห็น ผู้คนที่อยู่บนเวทีกันเยอะแยะมากมายนะครับแล้วก็แต่ในขณะเดียวกันก็ยังมีผู้ที่อยู่เบื้องหลังอีกเยอะแยะมากมาย
เอาใหม่ เอาไป เอาใหม่
สุดเสียงกันไปเลยพี่ย่า I love you อุ้ยที่รักของฉัน
อ่ะ สุดท้ายของเราจริงๆ ที่แบบ finale สุดๆ อันเนี้ยคือสุดๆ แล้ว มันจบแล้วสำหรับฟ้าจรดทราย The Musical สองพันยี่สิบสี่
ไม่อยากเชื่อเลยเอาเอาจริงนะอันนี้พูดจริงนะไม่อยากเชื่อเลยแบบ รู้สึกว่าแบบ ยังไม่ใช่วันสุดท้ายอ่ะ มันแบบมีความมันมันยังมีความสุข
อืม
แล้ววันนี้ผมว่าวันนี้สองวันนี้ที่ผ่านมาเป็นรอบที่แบบรู้สึกว่าแบบ ด้วยความที่ว่าเราอาจจะรู้สึกว่ามันจะเป็นรอบใกล้สุดท้ายแล้ว
ใกล้อ่า
เรารู้สึกว่ามัน เราซาบซึ้งเราเรียกว่า เราเริ่มเสียดายแล้วแหละ ที่ที่มันกำลังจะจบลงใช่
อ่ามีความรู้ อ่า มีต้องมีความรู้สึกนั้นแน่ๆเพราะใกล้มันอ่า
ใช่ใช่ เราก็คิดว่า แบบประสบการณ์อย่างนี้หาที่ไหนไม่ได้แล้ว
ใช่
พี่กินฟอร์มาลีนไปเปล่าทำไมหน้าไม่แบบ ไม่ ไม่เอาจริงๆสิบสิบปีที่แล้วยังเป็นอย่างนี้ ไม่เปลี่ยนเลยอ่ะ
ไม่มีงานเลี้ยงใดที่ไม่มีวันเลิกลาค่ะ นี่คือภาพความประทับใจของกองเชียร์ชาลีฟ และ เอฟ ซี ทุกๆคนที่รักแบรี่ โอ้ยปลื้มใจจริงๆ ถึงแม้ฮิลฟาราจะจบลงค่ะ แต่รับรองได้ว่าคนดูไม่จบแน่นอนกับความประทับใจในครั้งนี้